สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับที่จะมาทำอาหารให้ได้ชมให้ชิมกันเป็นประจำแล้วก็เมนูที่จะมาทำให้ชมให้ชิมวันนี้ก็จะเป็นชื่อว่า ผัดกะเพราปลิงทะเลหมูสับครับไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เราก็มาเริ่มดูที่ วัตถุดิบเราก่อนนะฮะก็จะเป็นปลิงทะเลนะครับ แบบต้มเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็ ล้างทำความสะอาดด้านในแล้วก็ต้มเรียบร้อยนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็จะมีหมูสับ นิดนึงนะครับใส่หมูสับด้วยสำหรับเมนูนี้นี่นะครับ แล้วก็เครื่องที่เราจะมันปลิงทะเลให้มีความนุ่มแล้วก็ ความหอมมากขึ้นก็จะมีกระเทียม หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะครับนี่นะมีต้นหอมก็จะมีขิงนิดนึงนี่นะครับ ส่วนเครื่องผัดเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นพริกจินดาแดงหรือจะใช้พริกขี้หนูก็ได้นะครับนี่นะฮะก็จะมีกระเทียม แล้วมีใบมะกรูดเยอะได้นะครับใบมะกรูด
ใบกะเพรา โอ้ย
เยอะได้เลยครับใบมะกรูด
ใบกะเพรานี่เยอะหน่อยนะครับเป็นใบกะเพราเล็กนี่นะจะให้ความหอมมากกว่าใบกะเพราใหญ่นะฮะนี่นะครับเยอะๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดจะใส่เป็น พริกชี้ฟ้าแดงนะครับเป็นพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเป็นเอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นข้าวหลามตัดก็ได้นะครับแต่งสีลงไปด้วย เราก็จะมาเริ่มทำด้วยการเราจะหั่น เครื่องที่เราจะมันก่อนนะฮะ ก็หั่น หอมแขกเดี๋ยวจะนำไปทอดนะครับ หั่นนิดนึง ขิงก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นอย่างนี้นะ กระเทียมก็บุนิดนึงไม่ต้องให้ละเอียดนะครับเป็นแบบบุแบบ เท่านี้พอนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอด เราก็จะมาหั่นปิ้งนิดนึงปิ้งเราก็จะหั่นเป็นชิ้น ให้พอดีคำนะฮะ นะครับ อันนี้ปิ้งไซส์นี้ประมาณไซส์กลางนะฮะจะไม่ใหญ่มาก นะครับ ปิ้งไซส์กลางก็จะ มีความที่ไม่เหนียวมากเท่าไหร่นะครับ
Okay.
นี่นะฮะ เราจะนำไปละเหยาก่อนนะครับสำหรับปิ้งแล้วก็จะไป มันกันนะครับ ครับเราก็มาตั้งกระทะเปิดไฟเลยนะครับ เติมน้ำมันใช้เป็นน้ำมันเก่าก็ได้นะครับ สำหรับ ตอนทอดเครื่องเทศกับ ละเหยาปิ้งนี้นะฮะ ส่วนหม้อนี้นะฮะเราก็จะ เปิดไฟเช่นกันนะครับแล้วก็เติมน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นปลิงกันนะครับ ตัวน้ำนี่นะฮะ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนนะครับเราก็จะทอดเครื่องเทศของเราก่อนนะครับนี่นะฮะ ลงไปเลยนะครับ นี่ก็ทำให้ชมทั้งวิธีมันปลิงทะเลแล้วก็รวมถึงวิธีการผัด กะเพราไปในคราวเดียวเลยนะครับ อาจจะ คลิปยาวนิดนึงนะครับ ก็ทำสองขั้นตอนให้ชมเลยนะครับ นี่นะครับให้สีประมาณนี้เลยนะครับสีน้ำตาล เป็นเกือบที่จะไหม้นี่นะครับ นี่นะครับ ให้สีเข้มอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็ลงไปที่น้ำที่เราต้มไว้เนี่ยฮะ ลงไปเลยครับเราจะมาปรุงน้ำรสชาติเราก่อนนะครับน้ำต้มน้ำตุ๋น ปลิงทะเลนี่นะครับเราก็มาลงน้ำมันหอยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็น ซอสปรุงรสประมาณ1ช้อนชานะครับ เราก็มาเติมชูรสประมาณปลายช้อนชานะครับนี่นะฮะนี่เยอะแล้วก็เกลือประมาณปลายช้อนชาเช่นกันครับ ผงปรุงรส ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ส่วนน้ำตาลทรายนี่เยอะหน่อยนะครับประมาณ3ช้อนชาลงไปเลยครับจะให้มีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงพริกไทย นี่นะครับแล้วก็ลงไปที่น้ำ ที่เราจะตุ๋นนี่นะฮะ นะครับ แล้วเราก็มาลงน้ำมันงานิดนึงนะครับประมาณ1ช้อนชานิดๆ2ช้อนชานี่ครับเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนี่นะครับ แต่งสีด้วยสีส้มแดง ให้สีสันสวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลิงทะเลกันนะครับ เร่งไฟนะครับใช้น้ำมันเดิมนี่นะฮะน้ำมันเตานี่นะครับ น้ำมันร้อนนิดนึงเราจะใช้เป็นวิธีล่าเหยานะครับ โดยใช้ความร้อนแล้วก็ ลงแล้วก็ขึ้นเลยนะครับให้ปลิงทะเลรัดตัว ปลิงทะเลจะได้ไม่ยุ่ยนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับที่นำมาฝากกัน พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็ นำปลิงของเรานะลงไปเลยครับ แล้วเราก็ตักปลิงขึ้นเลยครับ นี่นะครับ เราก็นำปลิงของเราลงไปในน้ำ ที่เราจะตุ๋นนี่นะฮะ ลงไปเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นปลิงของเรานะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับให้ปลิงมีความนิ่มอร่อยขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวไปทอดใบกะเพรานิดนึงนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับเราก็ลงใบกะเพราลงไปนะครับ เราจะใช้โรยหน้าผัดกะเพราเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาโขลกพริกโขลกกระเทียมของเรานะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาระหว่างรอปิ้งทะเลนะครับ อีกพักหนึ่งก็จะได้แล้วนะครับ เราก็นำ พริกลงไปเลย เราจะไม่ให้ละเอียดมากนะครับ ให้ละเอียดประมาณนี้นะครับอย่าให้ละเอียดจนเกินไปนะฮะ เดี๋ยวจะ โขลกกระเทียมต่อนะครับ ครกเราใหญ่มากนะครับเลยโขลกพร้อมกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ลงกระเทียมลงไป แล้วก็โขลกกระเทียมต่อครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่พริกดำลงไปนิดนึงนะครับ ตอนกระเทียมเรา ละเอียดนี้แล้วนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยป่นเป็นพริกไทยขาวเนี่ยซ้ำลงไปนิดนึงนี่นะครับแต่เราเน้นพริกไทยดำนะครับ โอเค แล้วโขลกซ้ำนิดนึงครับ ให้ความละเอียดนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าให้ ละเอียดจนเกินไปนี่นะฮะ ก็จะได้ความหอมจากพริกไทยดำ เคล็ดลับของเราวันนี้
Okay.
นี่นะครับท่านผู้ชม หน้าตาปลิงทะเลที่เราตุ๋นมาเรียบร้อย ก็ นุ่มแล้วก็มีความหอมมากขึ้นเดี๋ยวเราจะไปผัดกะเพราเลยครับ เราก็นำกระทะอีกใบมาตั้งนะครับเปิดไฟ พอถ้าร้อนนะครับเติมน้ำมันใช้เป็นน้ำมันใหม่นะครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ครัวที่ร้าน แผ่นทองนะครับเดี๋ยวจะย้ายครัวไปที่ในฟาร์มแล้วนะครับก็จะเงียบขึ้นแต่ตอนนี้ครัวยังไม่เสร็จนะครับ มันร้อนก็เทออกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ เบาไฟครับ แล้วก็ ลงพริกลงกระเทียมนี่นะฮะที่เราโขลกไว้นะครับรวมถึงพริกไทยดำ คั่วพริกคั่วกระเทียมให้หอมนะครับ นี่นะครับพอได้แล้ว เราก็ลงหมูสับของเราลงไป ครับ แล้วก็ คั่วเลยครับ นี่นะครับก็ยีหมูให้ แตกนี้นะครับ แล้วก็ผัดไปก่อนอย่าเพิ่งเติมน้ำนะฮะ พอหมูแห้งแล้วเราก็มาปรุงรสชาติกัน เบาไฟลงก่อนนะฮะ น้ำมันหอย ประมาณ1ช้อนโต๊ะ รสชาติก็ปรุงได้ ตามชอบเลยนะครับแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะฮะ ซอสปรุงรส นิดนึงนะฮะอย่าเยอะนะฮะ เราก็ลงผงชูรสประมาณปลายช้อนชานะครับ ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชา ผัดให้รสชาติเข้ากันแล้วเราก็จะเติมน้ำนิดนึง ใช้ไฟกลางนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะทำผัดกะเพราเราให้เป็นแบบแห้งๆนะฮะ เราก็จะตัดน้ำตาล นิดนึงนะครับประมาณปลายช้อนชานะครับ ถ้าชอบหวานก็เติมเยอะได้นะครับแต่ ผัดกะเพราอย่าให้หวานมากนะครับ เราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ นี่นะครับ แล้วก็คั่วนะครับ แล้วก็ลงไปน้ำปลา น้ำปลานี่ก็คือลงที่ขอบกระทะนะครับ ลงไปที่ขอบกระทะนะครับประมาณ สัก1ช้อนชาก็ได้นะครับปรุงตามชอบเลยครับการที่ลงไปที่ขอบกระทะ ผัดกะเพราเราจะหอมมากขึ้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็พริกไทยขาวป่น สุดท้ายนะครับ นิดนึง สำหรับรสชาติเพราะเราลงพริกไทยดำไปแล้วนะฮะตอนที่เราโขลก กับกระเทียม แล้วเราก็ลงปลิงเราเลยฮะนี่นะครับลงไปเลย แล้วผัดในแห้งนะครับเราจะให้ผัดกะเพราเรามีความแห้งนิดนึง นี่ครับ นี่นะครับ มันเริ่มจะแห้งเราก็จะมาลง ใบกะเพราของเรา ใบกะเพราลงหมดเลยนะครับเยอะๆเลยครับ แล้วก็ผัดซ้ำให้แห้งนะครับนิดนึง นี่นะครับให้ใบกะเพราเรา สลดก็พอนะครับ นี่นะครับ อย่าให้แฉะ ผัดกะเพราปลิงทะเลนี่นะครับ ให้ความแห้งนิดนึงนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวไปจัดลงจานให้ชมครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานให้ชมนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็น โชว์เพจแล้วกันนะครับ จานให้ชมกัน ก็วันนี้ไม่ได้ จัดจานอะไรมากมายครับเป็นผัดกะเพรานะครับก็จะลงจาน ให้ชมแค่นั้นเองนะครับ ลงไปเลยนะครับ ลงเป็นหมูสับลงไปก่อนนะครับ อยากจะโชว์ปลิงทะเลนะครับเดี๋ยวขอลงหมูลงไปก่อน นี่นะครับ แล้วก็ โชว์ปิงด้านบนเลยนะครับ ทับลงไปด้านบน นี่ ปิงทะเลเป็นพระเอกนะครับให้ปิงทะเลเป็นพระเอกนะฮะ นี่นะครับ เราก็มา ลง กะเพรากรอบของเรานะครับลงไปด้านบน ง่ายๆนะครับนี่ฮะเมนูนี้ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับ ใช้ใบกะเพราเป็นตัวชูโรงนะครับ เช็ดจานนิดนึง นี่นะครับสำหรับเมนูของเราวันนี้ที่มาชวนให้ชิมแล้วก็ทำให้ชมด้วยนะครับสำหรับ ผัดกะเพราปลิงทะเล หมูสับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้ลองไปทำทานกันดูจะเป็น ผัดทะเลหมูสับก็ได้อะไรก็ได้นะครับเปลี่ยนถ้าเกิดไม่ทานปลิงนะครับสำหรับเมนูวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ